แอบหลังต้นไม้ <laughs> ตามวิสัยจราจร หาเหยื่อหาเหยื่อ เออ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย ตายแล้ว
ดับ
ตาย
ขอใบอนุญาตและบัตรประชาชน
ตายแล้วทำไงดีวะเนี่ย
ใช่ ทำไงดี
โอ้ ตายแล้วตาย อ้า พี่สิงห์นี่
หาพี่สิงห์
เฮ้ย แกเองเหรอเนี่ย โอ้ย ยังสวยเหมือนเดิมนะ ไปเที่ยวกันหรือไงวะ
ใช่ครับพี่ ไปเที่ยวฮะ
นี่
พี่สิงห์ เราไปได้ยัง
ไอ้โก โชคดีที่เป็นฉันนะ คราวหน้าไม่โชคดีแบบนี้หรอก ระวังหน่อยล่ะ ฮะ เข้าใจมา ฮะ
งั้นเราไปก่อนนะพี่นะ
ไป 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 พวกกัน พวกกัน พวกกัน
ทำไมพี่เชยอย่างนี้อะ ใส่หมวกหัวพี่ปองกระจอกเหมือนเดิมเลยอะ
นั่นสิพี่
ดับเครื่อง ขอใบอนุญาต บัตรประชาชน
เฮ้ย พี่สิงห์อย่าล้อเล่นนะ
ใช่
เราไปกินข้าวกันเถอะ ไป
ออกรถเลย ไป ไปได้แล้ว
ไม่ได้พูดเล่นนะเว้ย ลงมาจากรถให้หมดเดี๋ยวนี้ เอามือไว้บนหัวด้วย
เอาผีเข้าหรือไงวะ
อย่าพิงรถ นมมันแอ่นขึ้นมา ตอนนี้ฉันต้องข้อหาแก ขับรถโดยประมาทและพยายามฆ่า
ผมไม่ใช่คนขับ
หุบปาก แก ข้อหามีเพศสัมพันธ์กับหญิงอายุไม่ถึง 15
ยังไม่มี
หุบปาก เข้มนะ นี่ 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 หุบปาก
ผมไม่ได้พูดนะครับ
เอาละ ไปได้ละ ไปได้
เออ เมื่อกี้ก็ยังดีๆ อยู่ พอถ้าหัวปิงปองแม่งผีเข้าเลย
ไอ้เด็กเวรนะ ชักกระจอกมากหรือไงวะเนี่ย นี่ สมหน้าตัวเอง